ข่าวด่วนครับทุกคน เรียกได้ว่าเป็นข่าวอีกจนได้นะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ล่าสุดครับทุกคนทางด้านแฟนเพจหมอลำสตอรี่ก็ได้มีการเขียนข่าวถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ หลังน้องเนี่ยได้ไปชำระภาษีตามหน้าที่คนไทยนั่นเองครับ ทางด้านแฟนเพจหมอลำสตอรี่เนี่ยก็ได้มีการเขียนเอาไว้นะครับ บอกว่าชัดเจนถูกต้องตรวจสอบได้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หน้าที่ของคนไทย คือต้องจ่ายภาษีอุ๋งอิ๋งนะครับพบสรรพากรจ่ายภาษีประจำปีนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าท่ามกลางแฟนๆครับทุกคนที่เข้าไปกดแชร์ข่าวกันแบบรัวๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ครับทุกคนอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยได้มีโอกาสนำเสนอเรื่องราวนี้ไปครับทุกคนก็ถือได้ว่าเป็นตัวอย่างของศิลปินครับสำหรับอุ๋งอิ๋งนะ ในการที่ได้รับนะทุกคนรายได้จากประชาชน และน้องเนี่ยก็ไปชำระภาษีตามกฎหมายนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าได้ใจ FC แฟนคลับไปทั่วโลกเลยทีเดียวครับสำหรับเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนครับทุกคนถ้าหลายคนจำได้เนาะก็จะมีคอมเมนต์ทำนองเนี้ยเวลาที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยได้รับมาลัยเท่านั้นเท่านี้นะครับก็จะมีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ครับทุกคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นในเรื่องของภาษีของน้องครับ แต่วันนี้ครับทุกคนแล้วก็สิ่งที่พ่อแม่น้องได้มีการลงไปเมื่อวานนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยก็คาดว่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ทำให้ไม่มีคอมเมนต์เหล่านี้เกิดขึ้นอีกนั่นเองครับบางคนก็บอกว่าจ่ายภาษีหรือยังอะไรหรือยังนี่คือสิ่งที่พ่อแม่น้องครับทุกคนแล้วน้องเนี่ยทำอย่างถูกต้องนั่นเองครับและเมื่อวานนี้ครับทุกคนอย่างที่บอกว่าบรรยากาศที่เข้าไปเนี่ยซูเปอร์สตาร์ไปจ่ายภาษีด้วยตัวเอง คือถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าไม่ใช่อุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนเนาะถ้าเป็นศิลปินที่โด่งดังเนี่ยอาจจะให้ คนอื่นไปชำระให้หรือว่ามอบหมายหน้าที่ให้กับคุณพ่อคุณแม่ไปทำให้ใช่ไหมครับ แต่ด้วยความเป็นอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนคนที่แบบเหมือนกับ ไม่คิดว่าตัวเองดังอ่ะน้องก็ไปทุกสถานที่จริง ๆ นะทุกคนอันนี้เราชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบมากๆ จนทำให้เจ้าหน้าที่สรรพากรเมื่อวานนี้ครับทุกคนก็โอ้โหเรียกได้ว่าแตกตื่นไม่เป็นอันทำงานกันเลยทีเดียวนะครับ มาขอเซลฟี่มาขอถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เรียกได้ว่าสำนักงานเนี่ยแทบแตกกันเลยทีเดียวสำหรับเมื่อวานนี้ ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักครับทุกคนและนี่แหละคือสิ่งที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นทำให้ FC แฟนคลับเนี่ยชื่นชอบ แล้วก็ชื่นชมในความน่ารัก แล้วก็เป็นกันเองของน้องเนาะอย่างที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยพูดเอาไว้ในหลาย ๆ คลิปเลยว่าไม่ต้องไปถามใครเลยครับ ถามอุ้มอิ้มข่าวกระแสสำหรับบางคนที่ยังไม่เคยสัมผัสตัวจริงน้องนะครับพ่อแม่ๆบางท่านอยู่ภาคเหนือภาคใต้ ติดตามน้องในโซเชียลเห็นความน่ารักแบบนี้นะครับทุกคนหลายคนจะมองว่าเฮ้ยตัวจริงอุ๋งอิ๋งเนี่ยน่ารักแบบนี้หรือเปล่านะครับอุ้มอิ้มเองก็คือไปสัมผัสมาแล้วครับทุกคนตั้งแต่วันแรกที่รู้จักน้องเป็นคนยังไงนะครับ ปัจจุบันนี้อุ๋งอิ๋งก็ยังเป็นแบบนั้นครับทุกคนทักทาย แล้วก็เข้ามาถามสารทุกข์สุขดิบเราเป็นประจำเวลาที่พบเจอนี่คือสิ่งที่อุ้มอิ้มเนี่ยได้รับจากน้อง นั่นก็คือ ความน่ารักเสมอต้นเสมอปลายของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงศิลปินคนนี้ครับทุกคนและสิ่งสำคัญที่สุดเลย น้องได้มาน้องก็ให้ไปครับ ช่วยเหลือสังคมอยู่เสมอครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ สมแล้วนะครับทุกคนที่น้องเนี่ยได้รับรางวัลเพชรศรีพุทเทศวรประจำจังหวัดศรีสะเกษครับทุกคนนี่คือตัวอย่างจริง ๆ และต้องบอกเลยนะครับทุกคนพูดถึงรางวัลนี้เนาะเพชรศรีพุทเทศวรเนี่ยคนดีศรีสะเกษครับ มีแต่บุคลากรรุ่นที่เป็นปรมาจารย์ทั้งนั้นเลยนะทุกคนที่ได้รับรางวัลนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยน่าจะถูกจารึกเอาไว้เป็นศิลปินที่อายุน้อยที่สุดครับทุกคนที่คว้ารางวัลนี้ไปครับ อย่างเช่นแม่นกน้อยอุไรพรแบบนี้ครับทุกคนได้รับปี 2565 นะครับเป็นรางวัลเชิดชูเกียรติครับทุกคนแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องได้รับในปี 2566 ต่อจากรางวัลของแม่นกน้อยอุไรพรเลย นี่แหละครับทุกคนทำไมชาวจังหวัดศรีสะเกษถึงภูมิใจในตัวน้องครับ ด้วยความดีของน้องด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างที่ครอบครัวของน้องเนี่ยได้กระทำครับทุกคนเหมือนกับการที่ได้มาแล้ว สมมุติว่าวันหนึ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยโอ้โหได้รับมาเลยน้ำใจเยอะแยะมากมายเลยเป็นหมื่นเป็นล้าน แต่น้องไม่ได้มีการมอบให้กับสังคม หรือไม่มีการช่วยเหลือสังคมแบบนี้ครับทุกคนแบบนี้ก็จะมีความแบบ FC แฟนคลับเนี่ยอาจจะไม่ได้ติดตามน้องต่อเนื่องขนาดนี้ แต่ด้วยความดีนะทุกคนของครอบครัวน้อง และตัวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองครับทุกคนที่มอบความสุขให้กับประชาชนไม่พอครับทุกคนยังช่วยเหลือสังคมอีก ไปช่วยตามมูลนิธิต่างๆ ประมูลตุ๊กตา แล้วทุกคนช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสกว่า คนไร้บ้านแบบนี้น้องหยิบยื่นเข้าไปช่วยตลอดครับทุกคน นี่เลยทำให้กระแสของน้องเนี่ยแรงอย่างต่อเนื่องครับทุกคนแล้วก็ FC แฟนคลับครับทุกคนให้การตอบรับน้องอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะมีผลงานไหน ไม่ว่าจะมีกิจกรรมอะไร FC แฟนคลับก็พร้อมที่จะ support นั่นเองครับแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม อุ๋งอิ๋งถึงได้รับมาลัยน้ำใจทุกคืนขนาดนี้นะครับทุกคนก็ถือได้ว่านี่แหละคือสิ่งที่น้องทำและเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆให้กับเยาวชนคนไทยในการไปเสียภาษีนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าเป็น moment ที่ดีมากๆ และเชื่อว่าอีกหลาย ๆ สื่ออีกหลาย ๆ ข่าวครับทุกคนที่จะนำเรื่องราวนี้ไปนำเสนอครับทุกคนตอนนี้ใครมี feedback ไหนส่งมาให้อุ้มอิ่มได้เลยนะครับทุกคนเกี่ยวกับเรื่องนี้เราก็อยากจะพูดเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนอย่างที่บอกว่ามีคอมเมนต์แบบว่าเฮ้ย ระวังภาษีนะ ระวังมาลัยเยอะขนาดนี้ ระวังภาษีเข้าสรรพากรเข้า และทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเหมือนกับลงรูปนั้นมาแล้วคือจบปุ๊บเลยครับทุกคนเนาะเป็นแบบลบคำครหาเหล่านั้นเนี่ยได้ไปโดยปริยายเลยนี่คือสิ่งที่ FC แฟนคลับเนี่ยภาคภูมิใจนั่นเองครับ แล้วก็วันนี้ขอบคุณไปยังแฟนเพจหมอลำสตอรี่ซึ่งมีผู้ติดตามเยอะแยะมากๆครับได้มีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทำให้แฟนๆเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าต่างไปกดไลค์กดแชร์ครับทุกคนในความน่ารักในความเป็นศิลปินตัวอย่างของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าวันนี้นำเรื่องราวดีๆมาฝากทุกคนอีกหนึ่งเรื่องก็แล้วกันนะครับขอบคุณไปยังพี่โอ๊ตหมอลำสตอรี่ครับทุกคนซึ่งเมื่อวานนี้อิมได้มีโอกาสนำเสนอข่าวนี้ไป คนมากดดูเยอะมากๆเลยก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนมากๆที่ให้การตอบรับดีมากๆครับกับช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสแล้วก็ขอบคุณ feedback ต่างๆวันนี้เห็นว่าน้องเนี่ยไปเข้าห้องอัดนะครับทุกคนร้องเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อด้วยนะครับส่งกำลังใจไปให้น้องกันเยอะๆครับทุกคนต้องบอกว่านี่แหละคือสิ่งที่น้องมอบความสุขให้กับแฟนๆนั่นก็คือผลงานแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานตัวเองเนี่ยอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับทุกคนแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดขอบคุณพ่อโจด้วยนะทุกคนคนที่ทำให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาอยู่ในวงการนี้แล้วก็ทำให้น้องเนี่ยเป็นความสุขของทุกๆคนนั่นเองนะครับเชื่อว่าทุกคนที่ติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็จะมีแต่ความสุขเนาะแล้วก็มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตในการทำงานแล้วก็น้องเนี่ยเป็นไอดอลให้กับใครหลายๆคนจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้ ขอบคุณ FC แฟนคลับด้วยที่แชร์ข่าวนี้มาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสได้รับชมรับทราบกันครับทุกคนมารอติดตามกันสำหรับผลงานเพลงล่าสุดของน้องเนาะกับเพชรชาวดินแล้วก็เพลงประกอบละครประกอบภาพยนตร์คายอ้อตอนนี้บอสโจไปเข้าห้องอัดแล้วนะครับเหลือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่จะไปเข้าห้องอัดต่อนะครับทุกคนก็น้องเนี่ยเห็นบอกว่ามีหลายเพลงด้วยที่น้องจะได้มีการร่วมนะครับเข้าไปร้องในบทเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยน่าติดตามมากๆครับทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องในทุกๆก้าวในทุกๆการเดินทางด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณแฟนๆนะครับทุกคนที่ติดตามอุ้มอิ่มเนาะตอนนี้ก็ใกล้จะครบ 200,000 Subscribe แล้วฝากทุกคนช่วยดันๆแชร์เชียร์ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆคลิปดีๆจากอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ